พี่เติ้ลจะไปไหนลูก พ่อจะไปส่งเครื่อง พี่ก็จะไปโรงเรียน เอาครบหมดยังกระปงตังเอาตัง เอาน้องมาลูกโทรศัพท์เอายัง
ด้วยจะจีบอะไรจะเดิน
เดินไป หาแม่ไป
เรื่องรถอะ
หาแม่ไป
บอกน้อง
ไม่ได้ ป๊าไปทำงาน
พ่อไปทำงานเลยนะลูก เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวลาครูมาฝากนะ
หาแม่ไป
มาลงมาลงมา ลงมา
พ่ออุ้มมาหน่อย
เอา
นั่น นะลูก พ่อไปทำงานเลยไม่ได้กลับมาส่งเลยนะ แล้ววันหลังเดี๋ยวพ่อพานั่งนะลูกโอเคไหม นะ
ไปโรงเรียนก่อน
ก็วางหน่อยโทรศัพท์มันจะจับจะถ่าย
อืม พ่อไปส่งงาน พี่ก็ไปโรงเรียน หนูไปไม่ด้วย หนูไปด้วยไม่ได้ลูก พ่อเลยไปงานไกลนะ ไม่ อยู่บ้านเนาะ อยู่บ้านกับแม่เนาะ ไม่เอาไม่เอาก็ไม่เอา ขึ้นบนไป แมว เป็นยังไง เป็นไง พ่อไปทำงาน พ่อไปส่งเครื่อง น้องอ้อนขนาดนี้เนี่ยพ่อได้ตังค์แน่เลยเนาะ